ให้พี่น้องจำหลักไว้นะจำหลักไว้ คือ เวลาศาสนาสั่ง ชนิดของสัตว์ที่จะทำกุรบ่าน ศาสนาไม่ได้สั่งเป็นสิบเป็นร้อยอย่างโอ้จำไม่หมดอาจารย์ อูฐนี่ตัดไปเถอะบ้านเรามันไม่ได้มีอูฐ ใช่ไหม มีอยากจะทำอูฐบ้านเราไม่มีอูฐเอาเหลืออะไรล่ะเหลืออะไร เหลือวัวแล้วก็ เท่านั้นใช่ไหม ไปจำยากอะไรก็จำแค่นี้แหละ
ควายด้วยครับ
นะ จะบอกให้ เรื่องของการกิยาสเรื่องของการเปรียบเทียบ ถ้าจะไปเอาสัตว์อันนั้นมาเปรียบกับวัวเอาสัตว์อันนี้มาเปรียบกับแกะมาเปรียบกับแพะเอาสัตว์อันนี้มาเปรียบอะไรถ้าในกรณีที่สัตว์ที่ศาสนาสั่งมันมีอยู่โดโด อย่าไปขนมาเปรียบ ปัญหาว่าวัวมันมีไหม แต่มีแล้วไปเอาควายมาทำไม แล้วก็มาเอ๊ะอาจารย์ได้ไม่ได้เอ๊ะอาจารย์ ไอ้แพะมีไหมแพะ มีเอาแล้วไปเอาอะไรมาเปรียบทำไมอ่ะ ที่บ้านมีควาย อยากเชือดควาย นั่นไง <laughs> เสนอทางออกดีก็ขายควายแล้วก็ซื้อวัว เอาที่ศาสนาสั่งอ่ะที่ศาสนาสั่งนอกจาก มันฤดูกาลน่ะฤดูกาลนี้ควายมันวัวไอ้โทษทีวัวมันเป็นโรคหมด ไม่มี อะไรต่ออะไรก็ไม่มี มันมีควายอยู่นี่ได้ไหม นั่นค่อยว่าแต่เมื่อไรก็ตามที่วัวยังมีให้ทำอยู่ เอาออกไปเอาออกไปไม่ต้องมา เดี๋ยวก็เอ๊ะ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  บางคนบอกอาจารย์มันเป็นสัตว์ใหญ่เหมือนกันแหละงั้นก็เอาช้างมาสิช้าง ที่บางคนจำสูตรผิดนะบางคนบอกว่าจะทำกุรบ่านต้องเป็นสัตว์ใหญ่ ศาสนาไม่ได้สั่งเรื่องสัตว์ใหญ่เล็กเดี๋ยวก็เอาช้างมาแล้วเอาอะไร ต้องเป็นสัตว์สี่ขา เดี๋ยวก็ไปเอากระต่ายมาแล้วนะมาทำกุรบ่านเนี่ยนะ ศาสนาสั่งเอาวัวแพะแกะเอานั้นนะอูฐเดี๋ยวเรา ดูแล้วยาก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 เพราะเราไม่ได้ทำฟาร์มอูฐกันนะ